ดาวตกที่มอบคำอธิษฐาน ในทุ่งหญ้ากว้างใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืน มีหนูนาตัวน้อยชื่อ มิโกะอาศัยอยู่ในโพรงอันแสนอบอุ่น มิโกะรักท้องฟ้ายามค่ำคืนมากกว่าสิ่งใด ทุกคืนเขาจะปีนขึ้นไปบน ยอดใบหญ้าที่สูงที่สุด เพื่อเฝ้ามองดวงดาว มิโกะมีความปรารถนาอันยิ่งใหญ่อยู่หนึ่งอย่าง เขาอยากจะถือดาวไว้ในอุ้งเท้าเล็กๆของเขา พวกมันดูอบอุ่น และเป็นประกายจัง เขากระซิบกับดวงจันทร์ ฉันหวังว่าฉันจะมีเป็นของตัวเองสักดวง ทันใดนั้น แสงสว่างวาบก็พุ่งผ่านท้องฟ้า มันส่องประกายระยิบระยับทิ้งร่องรอยของฝุ่นผงที่ส่องแสงไว้เบื้องหลัง มันคือดาวตก และดูเหมือนว่ามันกำลังตกลงมายังทุ่งหญ้าของมิโกะ มิโกะรีบไต่ลงจากใบหญ้า และวิ่งผ่านทุ่งนาตามแสงที่กำลังจางหายไป เขาพบมันซ่อนตัวอยู่ในพงโคเวอร์ที่อ่อนนุ่ม มันไม่ใช่ดาวดวงใหญ่ที่ลุกเป็นไฟ แต่เป็นหินก้อนเล็กๆ ที่เรืองแสงและอบอุ่น เขาหยิบมันขึ้นมาอย่างเบามือ มันเต้นเป็นจังหวะ พร้อมกับแสงที่นุ่มนวลและอบอุ่นในอุ้งเท้าของเขา มันไม่ร้อนเลย เขารู้สึกเหมือนกำลังถือชิ้นส่วนเล็กๆของแสงแดดหัวใจของมิโกะเปี่ยมไปด้วยความสุข คำอธิษฐานของเขาเป็นจริงแล้ว ทันใดนั้น หิ่งห้อยตัวน้อยที่แสงของมันริบหรี่ ก็บินมาใกล้ๆอย่างน่าเศร้า ฉันหาครอบครัวในความมืดไม่เจอ หิ่งห้อยส่งเสียงอย่างแผ่วเบา มิโกะมองดาวที่อบอุ่นในอุ้งเท้าของเขา แล้วมองไปที่หิ่งห้อยที่น่าสงสาร เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไร เขาจึงยื่นหินเรืองแสงออกไปนี่ เขากล่าวอย่างใจดี ใช้แสงของฉันนำทางสิ หิ่งห้อยสัมผัสหินดาว และแสงของมันก็เริ่มสว่างขึ้นอีกครั้ง ขอบคุณ ขอบคุณ มันส่งเสียงอย่างมีความสุข และบินวนเป็นวงอย่างร่าเริง เป็นสัญญาณไฟที่สว่างไสวในยามค่ำคืน มิโกะมองตามมันไปอุ้งเท้าของเขารู้สึกว่างเปล่าเล็กน้อย เมื่อไม่มีดาว แต่หัวใจของเขากลับรู้สึกอิ่มเอม และอบอุ่นกว่าที่เคยเป็นมา เขาตระหนักว่าการแบ่งปันดาวของเขาเป็นความรู้สึกที่ดีกว่าการมีมันไว้คนเดียวเสียอีก ขณะที่เขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าดาวดวงหนึ่ง ดูเหมือนจะกระพริบแสงให้เขา โดยเฉพาะ มิโกะยิ้ม เขาไม่จำเป็นต้องถือดาวไว้ในอุ้งเท้าอีกต่อไป เขาได้พบดาวในหัวใจของตัวเองแล้ว นั่นคือดาวแห่งความเมตตาที่อบอุ่นและสว่างไสว